ทุกคนเตรียม Cover Letter สำหรับการสมัครงานกันหรือยังคะ วันนี้อาจารย์มีคำแนะนำมาฝากค่ะ หลายคนมักคิดว่าการไปสมัครงานเตรียมไปแค่ resume ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่อันที่จริงเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปมีทั้ง cover letter และ resume เอกสารทั้งสองฉบับนี้ถือเป็นด่านแรกในการคัดกรองผู้สมัครงาน ฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจแรกกันให้ได้นะคะ Cover letter คือจดหมายนำที่เราจะแนบไปกับ resume ส่วน resume คือประวัติส่วนตัวฉบับย่อ ทั้ง cover letter และ resume จะมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน คือบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเรา ในด้านการศึกษา คุณลักษณะ หรือประสบการณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่แตกต่างกันในเอกสารสองฉบับนี้ คือรูปแบบประโยคที่ใช้นำเสนอข้อมูล Cover Letter จะใช้รูปแบบประโยคที่เป็นประโยคสมบูรณ์ในลักษณะของเรียงความ ในขณะที่ Resume จะเลือกใช้เฉพาะคำที่สั้นกระชับได้ใจความเท่านั้น และไม่ใช่ในรูปแบบของเรียงความนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ควรคำนึงถึงเวลาเขียน cover letter มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ความยาวของจดหมายหรือเรียงความไม่ควรยาวเกิน 1 หน้ากระดาษ A4 นะคะ ข้อ 2 เขียนอธิบายให้ชัดเจนนะคะว่าทำไมเราถึงเหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นๆ ข้อ 3 เลือกใช้ภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ตรวจทานคำศัพท์ ไวยากรณ์ การสะกดคำให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เพราะไม่ควรมีข้อผิดพลาดใดๆ เกิดขึ้นในเอกสารเลยค่ะ ถ้าพอจะเข้าใจหลักการคร่าวๆ ของการเขียน cover letter กันแล้ว ตอนนี้ก็ลงมือเริ่มร่างต้นฉบับกันได้เลยค่ะ ฝากติดตาม Arts Eng Abac ทาง Facebook Instagram YouTube และ TikTok กันด้วยนะคะ ถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืมพวกเรา Arts Eng Abac ค่ะ